สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยว ถ้ำแก้วถ้ำแก้วตั้งอยู่ในวัดถ้ำแก้วตำบลแหลมทองอำเภอ ภักดีชุมพล จังหวัด ชัยภูมิ อำเภอภักดีชุมพลก็เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมวันนี้ผมก็จะมาเที่ยวพาพี่น้องมาเที่ยวถ้ำ นี่ก็คือคลิปแรกนะครับ ที่ผมจะพาพี่น้องออกนอกพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ตามผมไปดูเลยนะครับว่า ถ้ำแก้วจะมีความสวยงามร่มเย็นขนาดไหนครับ ตามผมเข้าไปดูด้านในเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าปากถ้ำ ถ้ำแก้ว หน้าปากถ้ำแก้วนะครับ ก็ตามผมเดินลงไปด้านล่างเลยนะครับ ว่าจะมีความสวยงามร่มเย็นขนาดไหน นี่เป็นถ้ำที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมิ นี่ก็คือคลิปแรกนะครับ ที่ผมพาพี่น้องออกมาเที่ยว ต่างจังหวัด มาเที่ยว จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิก็เป็นเขตติดต่อ กับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เดินตามผมไปเรื่อยๆเลยนะครับ บะเอพีบางท่านขอผมว่าให้พาออกนอกพื้นที่ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมพาพี่น้อง ออกนอกพื้นที่เพชรบูรณ์นะครับ ที่นี่ก็แสงสว่างพอสมควรนะครับ มีไฟฟ้าที่ติดอยู่ในถ้ำแต่ก็ยังสว่างไม่พอนะครับ ผมก็ขอใช้ไฟฉาย ด้านหน้าผมก็มีพระพุทธรูปปางนอนปางสมาธินะครับ ก็เดินตามผมลงไปด้านล่างเลยนะครับ ที่นี่ก็ทางเดินก็จะทำเป็นทางเดินคอนกรีต ที่นี่ก็มีความร่มเย็นมากเลยนะครับ หน้าผมก็คือเป็นร่องรอยพระพุทธบาทที่นี่ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ เราก็จะไปถ่ายรอบๆกันนะครับ ว่าที่นี่จะมีความสวยงามขนาดไหนครับ
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูป พระแก้วมรกต เทียนพรรษา รูปภาพ หลวงปู่ใหญ่ เทพโลกอุดร และบายศรี ขอน้อมถวาย แด่ทวยเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อประดิษฐาน ไว้ณห้องพระ ที่ถ้ำแก้วแห่งนี้
นี่คือห้องพระถ้ำแก้วนะครับ
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมีประชาชนมาถวาย
ไว้เป็นวิหารทาน
ที่นี่ก็เป็นโถงใหญ่ร่มเย็นดีนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินออกไป
ทั้งหลาย
ข้างนอกนะครับ
ชาวเมืองลับแล ชาวเมืองบางบท พญานาคราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
นี่ก็คือ ความเป็นแก้วนะครับ
ที่ประทับ อยู่ณสถาน
ถ้ำนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ
อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ได้กราบไหว้
ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูว่าที่นี่จะมีความสวยงาม ขนาดไหนนะครับ ด้านหน้าผมก็คือ พระ ด้านหน้าผมคือปู่นาคานาคราชนะครับ มองไปรอบๆก็มีความร่มเย็นสบายมีทั้งคาวก็เหมือนทุกๆถ้ำครับ แต่ถ้ำที่นี่ก็จะต่อไฟฟ้าลงมาแล้ว เพิ่มความทางเดินให้มันเจริญขึ้นนะครับ เป็นถ้ำโบราณวัตถุเป็นถ้ำเป็นวัด ซึ่งมีความร่มเย็นสบาย ด้านหน้าผมก็คือเป็นหิน ยอกหินย้อย ลงมาจากถ้ำนะครับ ผมก็จะตาม เดินผมตามผมมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าผมก็เป็นองค์ ฤาษี มีความสวยงามร่มเย็นเป็นอย่างมากนะครับ เที่ยมที่นี่ คุ้มค่ากับการมานะครับ เป็นถ้ำใหญ่ เป็นโถงใหญ่ ที่สวยงาม ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆถ้ำ ถ้ำที่นี่ก็คือถ้ำแก้ว ที่ตั้งอยู่บริเวณวัดถ้ำแก้ว ตำบลแหลมทอง อำเภอ ภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ก็ที่นี่ก็จะมีประชาชนขึ้นมา บุกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในด้านในถ้ำ ก็เป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมพาพี่น้องมาเที่ยว นอกพื้นที่จังหวัดชัยเพชรบูรณ์ ที่นี่ก็คือถ้ำแก้ว ของอำเภอ ของตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิหรือบางท่านเรียกว่า คนแถวนี้เรียกว่า บ้านลาด ภักดีชุมพล กิ่งใหม่ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้ ผมก็จะเดินพาพี่น้องเดินกลับไปด้านบนแล้วที่นี่ก็ร่มเย็นสบายดี เงียบสงบ เมื่อก่อนในอดีต ก็มีคนเล่าให้ผมฟังว่าท่านเคยมานั่ง ท่านเป็นพระธุดงค์ เคยมานั่งสมาธิที่นี่ แต่ปัจจุบันท่านสึกเป็นฆราวาสแล้ว นั่งสามวันสามคืน ปรากฏว่า ลูกแก้วออกลอยออกมาจากถ้ำอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ลอยมาจากท่านท่านก็จับเอาลูกแก้วปัจจุบันลูกแก้วก็ยังอยู่กับท่าน ผมก็จะพาพี่น้องเดินกลับขึ้นไปแล้ว คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้ นี่คือผนังถ้ำที่ ผมพาพี่น้องเดินลงมา มีหินเรียงกันซ้อนๆสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่เป็นถ้ำอีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดชัยภูมินะครับ คลิปต่อไปผมว่าจะพาพี่น้อง ด้านล่างนี้ก็มีถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง ผมก็จะพาพี่น้องเดินลงไปชมกัน จังหวัดชัยภูมิก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีเขาล้อมรอบเหมือนจังหวัด จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นจังหวัดที่มีเขตติดต่อกัน ของอำเภอวิเชียร ตำบลยางสาวกับ อำเภอภักดีชุมพล ตำบลไทรทอง นี่ผมก็จะพาพี่น้องเดินกลับขึ้นไปด้านบน ผม ACHILL Channel คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวถ้ำแก้วถ้ำแก้วที่ผมว่านี้ตั้งอยู่ตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมพาพี่น้องออกนอกพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าไม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผม อย่าลืมติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ACHILL Channel ครับ